เมื่อบ้านเราต้องประสบกับมหันตภัยที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง การทดสอบครั้งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้า ยามที่พี่น้องผองเพื่อนต้องทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงร่วมมือกับสำนักจุฬาราชมนตรี ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สมาคมนิสิตนักศึกษาไทยมุสลิม และองค์กรเครือข่ายอีกหลายสิบองค์กร ร่วมกันเป็นศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เพื่อเปลี่ยนน้ำท่วมเป็นน้ำใจ ซับน้ำตา และฟันฝ่าอุทกภัยนี้ไปพร้อมกัน
มหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในครั้งนี้ ถือเป็นความสูญเสียอันใหญ่หลวง ที่ประชาชนคนไทยทั้งหลาย ได้รับในรอบเกือบร้อยปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคกลางซึ่งมีชุมชนมุสลิมอาศัยอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยทำให้พวกเรา ที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้ตัดสินใจร่วมมือทำงานกับองค์กรเครือข่ายต่างๆเพื่อที่จะระดมสรรพกำลังสติปัญญา ทุนทรัพย์อาหาร ยารักษาโรค และปัจจัยอื่นๆที่จะช่วยฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่ประสบภัยพิบัติ และประสบความหายนะอย่างใหญ่หลวง ถึงแม้ว่ากำลังของเราจะน้อยนิดเกินกว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นแต่เรามั่นใจว่าเราจะทำงานนี้ร่วมกันต่อไปเรายังจำเป็นต้องทำงานต่อเนื่องไปอีกนานเท่านานจนกว่าการฟื้นฟูชีวิตจิตใจของผู้คนที่ได้รับความสูญเสียกลับคืนสู่สภาพปกติ กำลังน้อยนิดของพวกเรานั้นจะเสริมด้วยพลังความร่วมมือจากท่านทั้งหลายและเชื่อว่าท่านทั้งหลายจะร่วมมือกับพวกเราในการสนับสนุนทุน กำลังกาย กำลังปัญญาและสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อการฟื้นฟูภัยพิบัติครั้งนี้ มาร่วมมือกับพวกเราสิครับ
กว่าหนึ่งเดือนของการทำงาน แม้หนทางจะยากลำบาก แม้อุปสรรคจะขัดขวาง พวกเราก็ไม่ย่อท้อ เพื่อพี่น้องที่รอความช่วยเหลือ ทั้งพี่น้องจากอยุธยา นนทบุรี และปทุมธานี และพื้นที่ประสบภัยไม่ว่าจะไกลเพียงใด
Through my soul's long dark night.
จริงๆแล้วภารกิจ แรกนะครับผมที่ผมเข้ามาทำงานในจุดนี้ผมเองก็ยังนึกไม่ออกว่าเราจะทำอะไรได้บ้างแต่สิ่งหนึ่งที่เรานึก ได้แล้วก็ เรามีคำตอบให้กับตัวเองนะคือว่าเรามีแรง เรามีแรงที่จะทำงานที่จะช่วยเหลือในการยกของในการที่จะ ช่วยบรรเทาอะไรก็ได้ที่เราสามารถทำได้โดยใช้แรงใช้สมองของเราใช้ทุกอย่างโดยที่เราก็ยังนึกไม่ออกว่าเราจะทำอะไรได้บ้างแต่เราอยากจะทำเราอยากจะทำโดยที่มันออกมาจากใจใจจะออกมาจากใจของเราเอง เอ่อเราได้นั่งเรือไป เหมือนเหมือนนั่งอยู่เนี่ยในกลางมหาสมุทรนะครับผมน้ำเนี่ยเต็มสองข้างที่ผมนั่งไป บวกกับ เอ่อเวลานั้นเนี่ยเวลาเป็นเวลาค่อนข้างที่ใกล้มืดเป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นที่เราออกเดินทางเราออกเดินทางไปชั่วโมงนึงเนี่ยยังไม่ถึงเส้นทางเราคิดว่าจะถึงเส้นทางในภายหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับผม เราเดินทางกันไปถึงพื้นที่ที่ประสานงานไว้รถเองเนี่ยเข้าไม่ถึงสักที่เลยครับผมต้องไปเรือทั้งแทบแทบทุกที่และชาวบ้านเองเนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่อีกเป็นอีกจำนวนมากและอาหารที่เขามีอยู่เนี่ยผมก็ประเมินไม่ออกว่ามันจะอยู่ได้อีกนานไหม ความต้องการของชาวบ้านดีมากกว่าสิ่งที่เราที่จะสนับสนุนได้ในเรื่องของยานะครับผมอย่างเช่นวันที่ไปเอ่อ เอ่อที่อยุธยานะครับผมที่ไปที่คลองตะเคียนที่เราเอายาไปประมาณห้าร้อยชุดแต่ความต้องการของชาวบ้านมันเป็นพันเป็นพันครอบครัว เป็นเป็น สองพัน สามพัน คนซึ่งเราเองไม่สามารถที่จะสนับสนุนตรงนั้นได้ด้วยจากกำลังที่เรามีอยู่กำลังที่จะสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณจะซื้อยาอาสาสมัครของเราเองก็เป็นข้อจำกัดเองที่เราจะช่วยเหลือได้อย่างจำกัด
ค่ะสำหรับความเป็นมุสลิมะนะคะ ก็คงไม่สะดวกนักที่จะลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยตรง แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเรามุสลิมะสามารถช่วยเหลือได้ก็คือการทำงานที่กองอำนวยการ เช่น การรวบรวมข้อมูลเอกสารต่างๆ ในการลงพื้นที่นะคะ อย่างเช่น รายชื่อต่างๆ ของอาสาสมัครจำนวนสิ่งของที่นำไปแจกจ่ายนะคะ หรือว่ารายชื่อสถานที่ที่นำไป ช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ ส่วนหนึ่งที่ได้มาทำงานตรงนี้ ก็คือการที่เราได้ฝึกตนเอง เราได้เปรียบกับเพื่อนคนอื่นๆในรุ่นเดียวกันที่เขาไม่ได้มาทำงานณจุดนี้ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พวกเราอะตอบกับพระองค์ในวันที่ถูกสอบสวนได้ว่าการใช้ชีวิตของพวกเราในวัยหนุ่มสาวอะ เออเราได้ใช้ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่อะมาส่วนหนึ่งก็คือมาช่วยเหลือกับผู้อื่น มาช่วยเหลือกับพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ณตอนนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าตัวหนูเองเนี่ยจะไม่มีกำลังหรือว่าไม่มีแรงไม่มีเงินหรือว่าชื่อเสียงใดๆค่ะแต่รู้สึกว่าเราเนี่ยพอเราได้ไปเห็นพื้นที่จริงๆแล้วเราทำให้รู้สึกว่าถึงแม้เราจะ มีแค่นี้เรามีแรงกายและแรงใจเราก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องของเราได้เราได้เข้าไปฟื้นฟูความรู้สึกหรือว่าให้กำลังใจพี่น้องมากขึ้นนอกจากการที่เราให้ให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพกายหรือว่าโรคต่างๆของพี่น้องแล้วเนี่ยการดูแลหรือว่าฟื้นฟูในเรื่องสุขภาพใจก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ผู้ประสบภัยเนี่ยมีทั้งมุสลิมมุสลิมะการที่เราเข้าไปช่วยเนี่ยเราสามารถที่จะ ให้อำนวยความสะดวกสบายในเรื่องของแยกระหว่างมุสลิมมุสลิมาได้แล้วก็สิ่งที่ไปทำก็คือวัดความดันหรือว่าตรวจสุขภาพร่างกายเบื้องต้นนะคะเพื่อให้เป็นการสะดวกกับทีมแพทย์ที่จะเข้ามาตรวจเจาะลึกต่อไปค่ะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากที่เวลาเราลงพื้นที่ได้เห็นคือว่าได้เห็นถึงความช่วยเหลือกัน ทั้งของพี่น้องมุสลิมด้วยกันเองและของพี่น้องมุสลิมกับพี่น้องต่างศาสนิกทำให้เรารู้สึกว่าถึงแม้สิ่งที่เกิดขึ้นอัลเลาะห์จะทดสอบลงมาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่ว่า ภายภายใต้บททดสอบนี้ก็มีสิ่งสวยงามเกิดขึ้นในเรื่องของการช่วยเหลือกันคนที่ไม่เคยรู้จักกันแต่ก็มาได้รู้จักกันได้ช่วยเหลือกันในงานนี้ค่ะ
I send my heart song across the empty silence.
แม้ระดับน้ำจะลดลง แต่หน้าที่ของเราก็ยังจะดำเนินต่อไป เพื่อฟื้นฟูความสูญเสีย จากมือหนึ่งส่งต่อให้อีกหลายๆมือ เพื่อนำรอยยิ้มของทุกคนกลับคืนมา เราศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม พร้อมจับมือทุกๆคนเดินไปข้างหน้าด้วยกัน เพราะเราเป็นพี่น้องกัน
Strengthen my hand and my heart when I falter, for I cannot weaken if you are with me. Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Vast beyond thought is this path that I wander. The way of the heart is a long road and hard. Send me a light and a lantern to guide me. This world-weary traveler is yearning for home. Yet still I stumble ever on, a wandering soul among the lost, searching for the way that leads back to you. Would that I had the wings of Gabriel to bear me aloft to the Lord of the throne. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar.